สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้เรามาสอนศิลปะ DIY สกุชชี่กระดาษกัน ของที่มีนะคะก็จะมีดินสอเทปกรรไกรปากกาตัดเส้น สี marker ยางลบ แล้วก็ดินสอ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ อย่าลืมกรรไกรด้วย แล้วก็จะใช้เป็นดินสอนะคะ น้องบิลลี่บิลลี่นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน V2 วันนี้นะคะเราก็จะวาดเป็นน้องวัว เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดรูปกันเลยนะ เราก็จะทำการวาดส่วนหน้า ผม ลูกตา จมูก แล้วก็ปาก อย่าลืมเติมส่วนแก้มด้วยนะ แล้วก็มาวาดส่วนหัว เติมส่วนหูของน้องวัว ก็จะย้อยๆนะคะ แล้วก็เติมส่วนเขา เติมส่วนหูอีกข้างนึง อย่าลืมเติมข้างในหูด้วย แล้วก็มาวาดส่วนโบด้วยนะ น้องมีโบด้วย แล้วก็มาวาดส่วนโบด้านล่างนะคะ ต่อไปก็เติมส่วนผ้ากันเปื้อน แล้วก็มาวาดส่วนลำตัวเลย ลำตัวของน้องก็จะเป็นลำตัวแบ๊วๆน่ารักน่ารักอ้วนๆนะคะ แล้วก็วาดส่วนขา เติมรายละเอียดส่วนขาด้วยนะ ต่อไปก็วาดส่วนมือทั้งสองข้างเลย ระบายลงไปเลยนะ ก็จะเป็นวาดส่วนมือ แล้วก็มาเติมส่วนลายของน้องวัว ก็จะเป็นลายคล้ายๆกล่องนมนะ วาดลงไปเลย วาดได้ครบทุกด้านเลยนะ แล้วก็ทำการใช้เป็นไม้บรรทัดนะคะ มาตีเส้นส่วนน้องวัว ขนาดก็จะประมาณ 12 เซน บวกอีก 10 เซนนะคะ เป็นส่วนด้านกว้าง สามารถทำตามได้เลยนะ ขนาดก็จะเท่ากับอันเก่าเลย แต่ว่าตัวนี้จะอ้วนๆนิดนึง วาดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเติมเส้น พวกรายละเอียดหัวใจดาว แล้วก็เขียนคำว่า cow แปลว่าวัวนั่นเองนะคะ ส่วนข้างๆน้องวัวด้วย COW นะคะ ต่อไปก็มาเติมส่วนเส้นรอบกรอบ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ สีก็จะมีประมาณนี้เลย แถมสีอะคริลิกสีขาวด้วย แล้วก็จะใช้เป็นน้องสีดำนะคะ มาระบายส่วนตัวของน้องวัว ก็จะเป็นส่วนลายส่วนเท้าแล้วก็ส่วนลายส่วนหู ระบายลงไปเลย สีดำต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย เติมอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ใช้เป็นน้องสีเหลืองมาเติมส่วนเข่าของน้อง น้องน่ารักมากๆเลยนะ ต่อไปก็เติมสีชมพู ส่วนหูของน้อง เติมอีกข้างหนึ่ง แนะนำให้ตีเส้นแล้วก็ระบายลงไปเลย อย่าลืมเติมส่วนโบด้วยนะ ต่อไปนะคะก็ใช้เป็นน้องสีฟ้าระบายส่วนผมของน้องวัว ระบายทั่วเลย แล้วก็ใช้เป็นน้องสีครีมระบายส่วนหน้าของน้อง บิลลี่บิลลี่นั่นเองนะคะ เติมเสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นสีครีมระบายส่วนมือด้วย แล้วก็เติมรายละเอียดด้วยนะส่วนหู พอดีเราลืมวาดหู แล้วก็เติมรายละเอียดด้วยสีชมพูออกน้ำตาลน้ำตาล เติมส่วนรายละเอียดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นปากกาตัดเส้นสีแดง ตีเส้นส่วนแก้มส่วนปากแล้วก็ส่วนจมูก แล้วก็ใช้เป็นสีชมพูอ่อนออกแบนเย็นระบายส่วนผ้ากันเปื้อน ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย แล้วก็จะใช้เป็นสีเหลืองระบายส่วนดาว ใช้สีแดงระบายส่วนหัวใจ ระบายอีกอันหนึ่ง แล้วก็ใช้เป็นสีเทานะคะ มาตีเส้นส่วนน้องวัว ตีลงไปเลย ตีส่วนหัวส่วนตัว แล้วก็ส่วนขา ตีลงไปทั่วๆเลยนะเสร็จแล้วนะคะ เราเผยใช้เป็นน้องดินสอมาวาดรูปส่วนหน้าวัวด้วยจะได้ดูออกว่าเป็นวัว แล้วก็ลงท้ายด้วยนะ ก็จะเป็นพื้นหลังด้วยสีเขียวให้น้องอยู่บนพุ่มหญ้า ตีเส้นอย่างนี้เลย แล้วก็ระบายมันไปเลยนะ ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วย ระบายเสร็จแล้ว ก็มาลงพื้นหลังด้วยสีฟ้า ก็จะเสร็จแล้วนะคะ คือน้องเหมือนนมกล่องมาก ก็จะทำการตัดเส้นตัดประกอบร่างค่ะ แล้วก็ติดเทปประกอบร่าง ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ เหลือช่องไว้ใส่นุ่นด้วย จะบอกว่าน้องสโลว์แล้วจะบอกด้วยนะน้องเหมือนกล่องนมมากเลย ถ้าใครขออิโมจิกล่องนมมานะก็ให้ตัวนี้ไปเลย ก็คือน้องเหมือนมาก น้องก็สโลว์แบบนี้เลยนะ สโลว์มากๆเลย เราจะบอกว่าคลิปก็จะจบประมาณนี้เลย ขอแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย